เรื่องของเพื่อนบ้านคืออยู่ใกล้กันเนี่ยถ้ามันมีปัญหากันมันกลายเป็นปัญหาเรื้อรังนะคือมันหนีจากกันไม่ได้ยังไงมันก็ต้องอยู่ต้องเจอหน้ากันเหมือนกับกรณีนี้เนี่ยนะคะผู้สื่อข่าวเราได้รับร้องเรียนจากคุณป้าคนหนึ่งบอกว่าถูกเพื่อนบ้านถึงขั้นขู่ฆ่าล้างโคตรเลยนะคะปมเหตุมาจากอะไรมาจากเรื่องที่จอดรถคือมีการมาจอดรถขวางหน้าบ้านกันก็คือเพื่อนบ้านที่อยู่ตรงข้ามเนี่ยจอดรถขวางบ้านเธอเป็นประจำเข้าออกไม่ได้แล้วก็เลยมีปัญหาทะเลาะยืดเยื้อกันมานานถึงกว่า2 ปีแล้วนะคะเอาไปดูคลิปช่วงที่เขามีเหตุวิวาททะเลาะกันหน่อยค่ะ
จับบ้านเลยอ่ะ
พวกมึงไม่ยอมเกรงใจพวกเขาเลยเขาจอดรถ
ไม่เกรงใจยังไง
รอบ
คนที่ไม่เก่งพวกมึง
ด่าเลยด่าแจ้งตำรวจไปเลย
มึงไปแจ้งเลย
อัดเสียง
มาด้วย
เออด่าเข้าไปอัดเสียงมาพูดกับมันดีๆมันด่าคน
หาเรื่องมาก มันเกินไป
มันเกินไปจริงๆอัดเสียงมัน อัดเสียงมันไป
แกงไม่มาขยับ
เพราะว่ามันจะล้างรถมันล้างแล้วมันติดแบบนี้รถมันออก
มันรถก็สวนไม่ได้
มันสวนกันไม่ได้ คนเราบอกอยู่ร่วมกันนะอารมณ์อร่วยกัน ไม่มีเลยจอดอย่างนี้ทุกวันเราก็ไม่เคยพูด
จอดมึงทุกวัน ล้างทุกวันเหรอ
หมอยเสียมเตียง
ก็เพราะกูไม่ล้างทุกวันไงกูนานๆล้างทีไง
กูนานๆล้างทีอ่ะมึงต้องมาขยับ
โอ้นี่ไงก็เนี่ยเรื่องรถอะค่ะจอดขวางกันเข้าออกกันไม่ได้เนี่ยนะคะเพื่อนบ้านสองหลังที่มีปัญหากันเนี้ยอยู่ภายในซอยเทพารักษ์72ที่สมุทรปราการค่ะ
คนที่ไม่เก่ง พวกมึง
หลังได้รับเรื่องผู้สื่อข่าวก็เลยลงไปพื้นที่นะคะไปดูว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นกันแน่ก็ไปพบกับคุณณนิสาดาวแสงโชติอายุ61ปีคนนี้เป็นคนที่ร้องทุกข์เข้ามาเมื่อพบผู้สื่อข่าวคุณป้าดีใจค่ะเล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยบ้านคู่กรณีนะอาชีพเขาขายปลาเผาปล่อยน้ำคาวปลาลงพื้นถนนสร้างความสกปรกส่งกลิ่นเหม็นตลอดทำให้มีแมลงวันมากมายเลยค่ะและยังชอบมาจอดรถขวางหน้าบ้านซอยนี้มันเป็นหมู่บ้านแบบเก่าถนนมันแคบถ้ามีใครจอดรถหน้าบ้านปุ๊บฝั่งตรงข้ามมันจอดไม่ได้มันจะปิดถนนทันทีค่ะทุกครั้งที่ไปบอกให้ช่วยขยับรถก็ต้องมีเรื่องทะเลาะกันทุกครั้งตามที่ปรากฏในคลิปเลยแต่ครั้งนี้รุนแรงมากถึงขนาดขู่ฆ่าล้างโคตรเลยนะคะเอาฟังเสียงคุณป้าหน่อยค่ะ
มันเกินไป
ช่วยขยับรถให้หน่อยค่ะเดินหน้าไปหน่อยนะคะเราจะล้างรถเพราะว่า เดี๋ยวรถคันอื่นเข้ามาแล้วเนี่ยเขาจะสวนทางกันไม่ได้เท่านี้แหละค่ะเขาไม่ยอมเขาก็เลยด่า ด่าแล้วก็แบบยกด่าถึงแบบพ่อพ่อโคตรแม่ด่า กูจะมาฆ่ามึงให้ตายทั้งโคตรเลยมึงระวังตัวไว้เถอะ
จากนั้นทางผู้สื่อข่าวเราก็เลยไปสอบถามนายสมบัติวงเศษซึ่งเป็นคู่กรณีค่ะเป็นพ่อค้าขายปลาเผาเนี่ยนะคะบอกว่าตั้งแต่มาเช่าบ้านอยู่ที่นี่ได้2 ปีเนี่ยมีปัญหาเรื่องที่จอดตั้งแต่วันแรกเลยครอบครัวคุณป้าเดินมาบอกว่าห้ามจอดรถหน้าบ้านเขาก็งงอยู่เหมือนกันว่าหน้าบ้านตัวเองทำไมจอดไม่ได้ยืนยันว่าไม่ได้มีการขู่ฆ่าก็ด่าไปอย่างนั้นด้วยอารมณ์โกรธแต่ไม่ได้คิดอะไรอยากให้สื่อช่วยเป็นกระบอกเสียงขอความเป็นธรรมหน่อยเพราะเดือดร้อนมานานกว่า2 ปีแล้วนะคะฟังเสียงของคู่กรณีบ้างค่ะ
ใครจะไปขู่ฆ่าพูดตามโมโหเลยครับพูดตรงเลยครับ พูดตามโมโหเวลามาเคาะประตูตี 4 ตี 5 6 โมงเงี้ยใครจะ มีอารมณ์จะ อย่างนั้นอย่างเงี้ย มันไม่มีอารมณ์พูดดีมันร้องตะโกนเสียงดังเปิดประตูโอ้ย
ขยับรถให้หน่อย
ขยับรถให้หน่อยจะล้างรถอย่างเงี้ยใครจะไม่โมโหคนกำลังหลับหลับนอนผ้าก็ยังไม่นุ่งวิ่งออกมา
แล้วประเด็นที่บอกว่าเราจอดรถขวางหน้าบ้านเขาเป็นประจำ
ไม่ก็ฟังนี้นะหน้าบ้านผมครับไม่เกี่ยวกับหน้าบ้านเขา ไม่เกี่ยวไหม
อ่ะก็คือจอดบ้านเขาแต่ถนนมันแคบอย่างที่เห็นคือถ้าจะออกจากบ้านฝั่งตรงข้ามมันก็ติดอะแหละเอาจริงๆอะนะมันก็ลำบากอยู่นะ
ใช่ คือดูจากมุมแล้วเนี่ย
เพื่อนบ้านของทั้งสองฝ่ายบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากทั้งสองฝ่ายเลยอะคือไม่มีใครยอมกันไงถ้ายอมกันบ้างก็อยู่กันอย่างมีความสุขแล้วนะคะช่วงนี้อากาศก็ร้อนหากินก็ลำบากอย่าเพิ่มความทุกข์ให้แก่กันอีกเลยอันนี้ก็เพื่อนบ้านเขาฝากมานะ
ไม่ยอมมาขยับ กลั่นแกล้งค่ะกลั่นแกล้ง
อ่ะลองคุยกันดีๆนะคะ
คนแบบนี้ก็มีนะคะ
เอายังไงก็ต้องอยู่กัน
ช่วย
ใช
อีกนานอ่ะคือ่บ้านฝั่งตรงข้ามกันอ่ะลองจูนกันแล้วก็คุยกันว่าจะเจอกันได้ยังไง
ค่ะ ยังไงก็ต้องเจอหน้ากันทุกวันอยู่แล้วนะคะ
ใช่ นะคะเป็นปัญหาโลกแตกจริงๆ